คลับคล้ายคลับคลาว่าตื่นขึ้นมาจากฝัน หรือไม่ก็กำลังฝันอยู่ แต่ที่แน่ๆ ไม่เข้าใจอะไรสักอย่าง ตายมาแล้วสามครั้ง แล้วยังจะมีครั้งที่สี่ห้าหกหรือเปล่า ยังมีใครตะบีตะบันขยันตายอย่างเขาอีก เขามานอนทำอะไรอยู่ในทุ่งหญ้าเขียวอี หาต้นไม้ใหญ่ไม่เจอ ก้อนเมฆเต็มอื้อบนท้องฟ้า แต่หาดวงอาทิตย์ไม่เจอ ลมเย็นพัดกระหน่ำ เขาเคยฝันมาเยอะกระเดียดไปทางทุเรศระคนอุบาท ถ้าเขาไม่ไล่ฆ่าใคร ก็ต้องมีใครมาไล่ฆ่าเขา เคยคุยกับจิตแพทย์มาหลายหมอ จิตแพทย์บอกว่าเขาจำเป็นต้องบำบัดครั้งใหญ่ เปรียบเหมือนรถยกเครื่องโอเวอร์ฮอลใหม่หมด ตัวถังต้องตัดผุโป๊ะสีใหม่หมดทั้งคัน เขาจะได้เลิกฝันเรื่องไล่ฆ่าหรือโดนไล่ฆ่า จิตแพทย์บอกว่าเขามีปมอีดิปุสอยู่ในใจ พอฟังเสร็จเขาต้องส่ายหัวให้จิตแพทย์ หมอคงมั่วมากกว่า เขาไม่เคยมีความคิดฆ่าพ่อ วัยเด็กพยายามครั้งแล้วครั้งเล่า พากเพียรอุตสาหะ มุ่งมั่นบากบั่น แถมตะบี้ตะบันอีกต่างหาก ตั้งหน้าตั้งตาฆ่าอสนีบาตพี่ชาย เออ เขาก็ไม่ค่อยจะเลวร้ายสักเท่าไหร่ อสนีบาตเองก็เพียรพยายามฆ่าเขาเหมือนกัน มุ่งมั่นแรงกล้ากว่าซะอีก แต่จะทำอย่างไรได้ เราเป็นมาร ไม่ว่าตะบี้ตะบันฆ่ากันกี่ครั้ง ก็ไม่ตาย ลูกมนุษย์นี่ครั้งเดียวจบเหไปแล้ว เพราะวัยเด็กขยันฆ่ากันนี่เอง เขาถึงได้ต่อสู้เก่งเป็นเลิศ ความอดทนมากมายมหาศาล เกินกว่าจะโดนฆ่าตาย มีแต่ดาบฆ่ามารเท่านั้นที่ฆ่าเขาได้ อาการผ่าเหล่าของเขาอาจจะเกิดขึ้น เพราะขยันฆ่ากันในวัยเด็กก็ได้ บอกได้ว่าไม่มีลูกมารครอบครัวไหน ขยันฆ่าเท่าครอบครัวนี้ เขาไปหาจิตแพทย์ของไหน ไอ้คำว่าปมอีดิปุส จะขยันใช้เหลือเกิน เขาต้องย้อนถามทุกหมอว่า ในเมื่อปมอีดิปุสกลายเป็นคำยอดนิยมของจิตแพทย์ มีคำไหนที่จิตแพทย์แทบไม่ได้ใช้ ทุกหมอเป็นต้องพูดเหมือนกันหมด ปมคาซันดรา ยังไม่เคยมีจิตแพทย์รายใด เจอผู้ป่วยพูดความจริง แล้วไม่มีใครเชื่อ ปุ่มหลังชื่อมีอยู่ว่า คาซันดราเป็นชาวเมืองทรอย ตัวเธอ เจ้าชายปารีส และชาวทรอยอีกคน คัดค้านไม่ให้นำม้าไม้ชาวกรีก ผู้ล่าทัพถอยไปเข้าไปในเมืองทรอย เพราะคาซันดรามองเห็นอนาคตว่า ม้าไม้ตัวนี้จะทำให้เมืองทรอยพินาศ คาซันดราพูดความจริง แต่ไม่มีใครเชื่อ เพราะโดนคำสาปของเทพอพอลโล เทพพยากรณ์ ผู้เลื่อมใสสร้างวิหารให้ที่เมืองเดลฟี แต่คาซันดราเกิดมาพร้อมความสามารถมองเห็นอนาคต ผู้คนไปบวงสรวงเทพอพอลโลที่เมืองเดลฟีน้อยลง เทพอพอลโลจึงรู้ว่ามีคาซันดราเป็นคู่แข่ง ความริษยาของเทพรุนแรงกว่ามนุษย์ สาปแช่งคาซันดรา พูดความจริงให้ตายยังไงก็ไม่มีใครเชื่อ ในทางจิตวิทยา เอาโศกนาฏกรรม โทษลักษณะขี้อิจฉา เห็นใครทำนายแข่งกว่าตนไม่ได้ของเทพอพอลโล มาใช้อธิบายอาการทางจิตนี้ว่า ต่อให้พูดความจริงยังไงก็ไม่มีใครเชื่อ ไม่รู้ว่าจิตแพทย์ปลอบใจหรือตอแหล คงเป็นอย่างหลังมากกว่า อยากให้กำลังใจเขาว่า ถึงยังไงก็แล้วแต่ ปมอีดิปุสของเขาก็ยังไม่ย่ำแย่กว่าปมคาซันดรา เขาหยุดคิดถึงจิตแพทย์ หยุดมองหาว่าท้องฟ้าสว่างไสวอยู่ได้ยังไง ทั้งๆที่ไม่มีดวงอาทิตย์ จันทราชะโงกหน้าลงมองเขา เธอคุกเข่าข้างตัวเขา ยังสวยเหมือนเดิม สวยจนหัวใจหยุดเต้น แต่คราวนี้เขาไม่มีปัญหาเรื่องหัวใจหยุดเต้น พวกเทพเพิ่งฟันหัวใจเขาเป็นพันเป็นแสนชิ้น นั่นทำเขาตายไปเมื่อตะกี้นี้ เขาไม่เคยพูดกับจันทราเข้าท่าสักอย่าง ไม่ยกเว้นแม้แต่ครั้งนี้ เธอตายไปแล้ว พูดยังไงกับว่าคุณยังไม่ตายอย่างนั้นแหละ คงเป็นจันทราตัวจริงและนี่คงจริง อาการขี้งอนของเธอหาใครเลียนแบบไม่ได้ เธองอนไม่ค่อยจะน่ารักเท่าไหร่ ครั้งนี้เขาก็ต้องเดินตามง้อเธอเหมือนทุกครั้งผ่านมา ความรักเราเคยหวานชื่นซะที่ไหน คล้ายสมการชวนสงสัยแบบ
เป็นไปไม่ได้มากกว่า
ที่เทพหันมาพามารหลบหนี ทั้งๆที่เทพกำลังไล่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มาร ความรักแบบเป็นไปไม่ได้เกิดขึ้นเหตุผลเข้าท่าที่สุด คือเธอคงสติไม่ดี จำนวนศพมากมายมหาศาลระหว่างหลบหนี เป็นชนวนให้ความรักระหว่างเผ่าพันธุ์ที่เป็นศัตรูกันเกิดขึ้น อัศนีบาทให้คำนิยามความรักครั้งนี้ว่า อีท่าจะบ้า เธอยังคงเหมือนเดิม เดินงอนตุ๊บป่องตุ๊บป่องให้เขาเดินตามง้อ ฉันไม่พูดกับคุณอีกแล้ว ก็มันมีสาเหตุที่ฉันต้องปากเสีย ฉันเพิ่งตาย ฉันก็ยังไม่ได้ไปเกิดในร่างใหม่ ฉันสับสนไปหมดแล้ว ฉันมีความฝันหลังความตายเข้าไปได้ยังไง ความฝันต้องอยู่ในสิ่งมีชีวิตสิ แล้วคุณต้องการให้นี่เป็นความฝันหรือเปล่า
ฉันไม่รู้ ฉันปวดหัว ฉันต้องการจิตแพทย์ วิเศษ คุณเจอหน้าฉันปุ๊บ คุณต้องการจิตแพทย์ รู้งี้ ฉันไม่มาให้คุณเห็นหน้าดีกว่า คุณจะได้ไม่ต้องการจิตแพทย์ ก็เธอตายไปแล้ว แล้วไอ้วิธีที่เธอตายทำเอาวิบัติพินาศอัปรีนี้เกิดขึ้น ตกลงว่าคุณโทษฉันใช่ไหมว่า ถ้าฉันไม่ตายด้วยวิธีนั้น ไอ้คำหยาบทั้งหลายคุณพูดออกมาจะไม่เกิดขึ้นก็เธอบอกฉันได้หรือไม่ เธอเอาความทรงจำอะไรมายัดใส่ความทรงจำฉัน พอฉันยัดความทรงจำเธอใส่หัวผู้หญิงที่เหมือนกับเธอ มนุษย์ที่ชื่อราตรี ความทรงจำแปลกๆ บ้าๆบอๆอะไรก็ไม่รู้ ก็โผล่ขึ้นในความทรงจำฉัน เขาเงียบ เธอเงียบ นี่ไม่ใช่สิ่งที่คู่รักควรพูดกัน ควรเป็นการหาเหตุฆ่ากันตายมากกว่า เธอหันหลังให้เขา คุณเจ็บปวดมากไหม ในโลกมนุษย์ฉันยอมรับไม่ได้ที่เธอปลอมเป็นฉันไปให้พวกเทพแล่ทีละเล็กทีละน้อยกว่าจะตาย แล้วคุณทำอะไรบ้างในโลกมนุษย์ ฉันก็เที่ยวหาดาบฆ่ามาร อ๋อ กระดูกซี่โครงบรรพบุรุษ เพื่อจะได้ฆ่าตัวตาย จะได้หนีความทรงจำ ความรักไม่น่าเจ็บปวด ความรักไม่ใช่อื่นใดนอกจากความเจ็บปวด เธอหันมาตบหน้าเขาสุดแรง ตาโง่เอ้ย อัศนีบาทพูดไม่ผิดความจริง เธออารมณ์แปรปรวนอย่างนี้เป็นประจำ เขาเองก็แปลกใจตัวเองว่าทำไมต้องอดทนกับเธอด้วย เธอก็บอกฉันมาสิว่า ความทรงจำเธอที่อยู่ในความทรงจำฉัน อันไหนเป็นของจริง อันไหนเป็นของปลอม ทุกความทรงจำเธอมันตีกันจนฉันสับสนไปหมดแล้ว อัคคี คุณกำลังสับสน การมีชีวิตอยู่คือความเจ็บปวด วิธีหนีก็คือโกหกตัวเอง หรือไม่ก็ฝันไป คุณโดนพวกเทพทุ่มเทความโหดร้ายใส่ไม่ใช่หรือ เพราะพวกเทพกำลังโกหกตัวเองว่า ฉันไม่ได้ตายเพราะเทพ ฉันตายเพราะคุณ แต่อัคคี คุณยิ่งกว่าโกหกตัวเองอีก เพราะคุณเอาความฝันมาเป็นความทรงจำ คุณสับสนไม่รู้ว่า ความจริงแล้วเกิดอะไรขึ้น แล้วความจริงคืออะไร ความจริงก็คือ คุณกับพี่ชายคุณเป็นมารเพียงสองตนเท่านั้นที่เหลืออยู่สองตนสุดท้าย เผ่าพันธุ์มารจบแล้ว แต่ฉันรู้ว่า คุณกลับมาจากความตายได้ คุณพาใครต่อใครกลับมาจากความตายได้ ตราบใดที่ต้นบรรพบุรุษยังออกผล ผลนั้นยังต้องการฉุดใครต่อใครมาจากความตาย เดี๋ยวก่อนจันทรา เธอก็รู้ว่าฉันขี้เกียจฟังเรื่องนี้ยาวๆ ข้ามส่วนนี้ไปได้ ฉันฆ่าคุณกับพี่ชาย นั่นเป็นความจริง เธอจูบเขาเป็นการขอโทษ เขารู้สึกว่า ประหลาดยังไงก็ไม่รู้ ก็เธอเคยจูบเขาซะที่ไหน แล้วนี่ก็ไม่ใช่เวลาแห่งความรัก เธอจูบขอโทษผมแล้ว เธอให้อภัยผมหรือไม่ นั่นเป็นการตายครั้งแรกของฉันใช่ไหม ใช่ งั้นไม่เป็นอะไรหรอก ฉันเพิ่งจะตายครั้งที่สาม สี่ ห้า โอ้ย ไม่แน่ใจอะไรแล้ว ทำไมเธอต้องฆ่าฉัน เพราะถ้าเทพฆ่าคุณ เทพจะได้ความทรงจำคุณ ซึ่งนั่นก็คือเทพจะได้ความทรงจำฉันที่ฉันให้กับคุณไปด้วย ความทรงจำฉันจะบอกว่า คุณกลับมาจากความตายได้ คุณพาใครต่อใครกลับมาจากความตายได้ด้วย พวกเทพจะรู้หมดทุกอย่าง พวกเทพจะโค่นต้นบรรพบุรุษจนถึงต้นสุดท้าย แล้วคุณจะไม่สามารถกลับมาจากความตายได้อีก เห็นไหม ฉันมีทางเลือกซะที่ไหน ฉันถึงเป็นผู้เดียวเท่านั้นที่ต้องฆ่าคุณ เพื่อให้คุณกลับมาจากความตายอีกครั้ง แล้วทำไมต้องฆ่าอัศนีบาตด้วย
เขาเห็นฉันยัดความทรงจำ ฉันใส่ความทรงจำคุณ ท่าทางเขาไม่โง่ ฉันดูท่าเขาก็รู้แล้วว่าเขาต้องเดาถูกว่าฉันทำอะไร เขาไม่ยอมให้ฉันฆ่าคุณเด็ดขาด ฉันต้องฆ่าเขาก่อนเขาจะคิดทัน พี่ชายฉันมันโง่ โชคดีมากที่มันจำไม่ได้ว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น แล้วหลังจากนั้นฉันก็ฆ่าคุณ เอาศพคุณและพี่ชายคุณฝังไว้ใต้ดิน จนป่านนี้ก็ยังไม่มีเทพตนใดหาศพคุณทั้งสองเจอ
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ฉันก็ตัดต่อความทรงจำตัวเอง เอาความจริงออก ยัดเรื่องตอแหลเข้าไป คุณก็รู้เรื่องตอแหลเหล่านี้แล้วนี่ ฉันแปลงร่างเป็นคุณ และฉันตายยังไง เขาไม่เข้าใจผู้หญิง และยิ่งกว่าความแน่นอนก็คือ ผู้หญิงก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน เธอทำไปเพื่ออะไร ทำไมเธอทำตัวเองเจ็บปวดขนาดนั้น เพราะชีวิตคือความเจ็บปวด เทพและมารต้องพบจุดจบ คุณเป็นผู้เดียวเท่านั้นที่ทำให้จุดจบนั้นมาถึง เขาไม่เข้าใจเธอแล้ว จุดจบบ้าบอคอแตกอะไร เขาไม่ต้องการฟังเธออีกต่อไป เขาเป็นฝ่ายเดินหนีเธอ นี่คงเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์มั้ง เธอเดินตามเขา เออ ใช่สิ เป็นครั้งแรกที่เธอกอดเขาแม้จากข้างหลังก็เถอะ อกยุนยุนกดลงบนหลัง ไอ้แรงกดนี่เองทำเอาเขายอมฟังเธอ อาคีคุณฟังฉันนะ นี่อาจจะบ้าแต่สมเหตุสมผลที่สุด การมีชีวิตก็คือการทนความเจ็บปวด ความตายเท่านั้นยุติความเจ็บปวดได้ วัฏจักรเกิดและตาย แล้วก็กลับมาเกิดมาอีกครั้ง วัฏจักรหมุนเวียนเป็นเช่นนี้ ตั้งแต่จักรวาล ดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ ทุกสายพันธุ์ ทุกสิ่งมีชีวิต ก็คงอยู่ในวัฏจักรนี้ เกิดและตาย แล้วก็เกิดแล้วตายไปเป็นเช่นนี้ตลอดกาล อัคคีพยักหน้า เขาเรียนรู้เรื่องแบบนี้มาจากมนุษย์จนเบื่อ บรรพบุรุษเราตาย เขาขี้เกียจเถียงเขาว่ากลายสภาพเป็นต้นไม้ต่างหาก เธอยังเจียวแจ้วต่อไป ดังนั้นเราทั้งเทพและมารต่างก็ต้องตาย เราจะเป็นอมตะไปได้ยังไง ในเมื่อบรรพบุรุษเราไม่ได้เป็นอมตะ อัคคี คุณไม่เคยตั้งคำถามง่ายๆ หรือว่าทำไมบรรพบุรุษถึงต้องให้กำเนิดเทพและมารแตกต่างกัน เพื่อให้เราฆ่ากันเอง ถูกต้องเพื่อไม่ให้เราทั้งสองเผ่าพันธุ์ไม่เหลือแม้แต่หนึ่งเดียว วัฏจักรเกิดและตายจะต้องหมุนเวียนต่อไป ช่างเจ็บปวดอะไรอย่างนี้ ก็ฉันบอกคุณแล้วไงว่าการมีชีวิตอยู่ก็คือความเจ็บปวด เขาหันกลับมามองเธอ นั้นเธอก็ตายไปแล้ว ถูกต้อง ตกลงว่านี่เป็นความฝันหรืออะไรกันแน่ ไม่สำคัญแล้ว คุณต้องกลับไปทำให้วัฏจักรเกิดและตายหมุนเวียนต่อไป ทำไมต้องเป็นฉัน เพราะคุณเป็นมารผ่านเหล่า เกิดมาเพื่อวัฏจักรเกิดและตาย ฉันเองก็ผ่านเหล่าเหมือนกัน จุดมุ่งหมายเดียวกันกับคุณ ทำให้สองเผ่าพันธุ์เราจบสิ้น เราทั้งคู่ต่างเป็นผ่านเหล่า เพื่อให้สองเผ่าพันธุ์เราถึงความวิบัติ จันทรา ฉันไม่เข้าใจเธอแล้ว ทำไมเธอต้องชื่นชมกับเราสิ้นสูญเผ่าพันธุ์
เพราะฉันเจ็บปวดมามากพอแล้ว ฉันเจ็บปวดกับการค้นพบว่า ฉันตัดต่อความทรงจำตนเองได้ ไม่มีเทพตนอื่นทำได้ ฉันเห็นความวิบัติของเราสองเผ่าพันธุ์ ตั้งแต่เห็นมันสร้างสวงสวรรค์ขึ้นมา เทพอยากได้ แต่ไม่มีปัญญาสร้าง เทพเต็มไปด้วยความคลั่นแค้น สบโอกาสเมื่อค้นพบว่า กระดูกจากผลของต้นบรรพบุรุษ สามารถใช้สังหารทำลายความเป็นอมตะของทั้งเทพและมารได้ ฉันเห็นหมดทุกอย่าง เห็นว่าสงครามเทพและมารเกิดจากการช่วงชิงสวงสวรรค์ มารและเทพตายหมด คุณรอดเพียงหนึ่งเดียวรายสุดท้าย เพราะคุณกลับมาจากความตายได้ แต่ในที่สุดคุณจะตาย วัฏจักรเกิดและตาย กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง อะไรนะ เธอเห็นหมดทุกอย่าง เธอบอกกับแทบไปทุกตนหรือเปล่า เหตุที่ฉันเกิดขึ้นมาเพื่อเป็นพาเหล่า บอกทุกเทพให้รู้ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้น ทุกเทพพากันหัวเราะเยาะที่ฉันเกิดมาเป็นผ่าเหล่า ฉันถึงพูดเต็มปากเต็มคำว่า ชีวิตคือความเจ็บปวด ยิ่งรู้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งเจ็บปวดมากเท่านั้น จิตแพทย์บอกได้ว่าอาการอย่างเธอเรียกว่าปมคาสซันดา แล้วจิตแพทย์บอกวิธีรักษากับคุณหรือเปล่า จิตแพทย์ไม่ได้บอก ไม่เคยเจอคนไข้โชคร้าย พูดความจริงให้ตาย ก็ไม่มีใครเชื่อ มันเกิดขึ้นในนิทานกรีก หญิงสาวชาวทรอยชื่อคาสซันดาคลุมคลั่ง เตือนทุกคนให้หลีกหนีจากภัยพิบัติจากการเอาม้าไม้ของกรีกเข้าเมืองทรอย แต่ไม่มีใครยอมเชื่อ ในที่สุดทุกคนก็ตายเพราะภัยพิบัตินั้น แล้วคุณว่าคาสซันดากับจันทราใกล้เคียงกันหรือเปล่า ฉันไม่ใช่มนุษย์ ฉันเป็นเทพ ฉันไม่มีขีดจำกัด ฉันไม่คลุมคลั่ง เขายิ้มให้แก่เธอ โดยสันดานแล้ว ต่อไปนี้สิ่งที่เธอพูดจะสุดแสนสติแตก เราต่างก็เกิดขึ้นมาเพื่อจบสิ้นเผ่าพันธุ์เราทั้งคู่ เธอจูบเขาแบบให้ลืมโลก เธอดูอำมหิตน้อยลง ฉันเห็นว่าคุณทำให้แทบตนสุดท้ายตายยังไง เธอหลอกใช้ฉัน เขาเป็นฝ่ายจูบเธอบ้าง แต่คิดดูแล้วการกระทำของเขาควรจะได้มากกว่าจูบ เขากระซิบกับเธอ ตกลงว่านี่ไม่มีความรักเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหม ฉันบอกคุณแล้ว ยิ่งรู้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งเจ็บปวดมากเท่านั้น แต่จันทรา ฉันตายมาสามครั้ง เออน่าจะมากกว่า เพราะเธอ ฉันต้องรู้ให้ได้ เธอหัวเราะเสียงใส ผละจากอ้อมกอด เธอถอยห่างออกไป เสียงหัวเราะของเธอบาดหัวใจเขา อย่าถามผู้หญิงของคุณว่า เธอรักคุณหรือไม่ ทำไม เพราะเธอจะไม่ตอบ แล้วเธอไม่พูดอะไรอีก เธอเอาแต่หัวเราะพร้อมกับกายร่างเป็นต้นบรรพบุรุษ ผลเต็มต้นไปหมด